สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับฝนนะคะ P9 Home บ้านน็อคดาวน์ส่งบ้านกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โพธารามนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ กับบ้านหลังนี้นะคะ หน้ากว้าง 7 ลึก4เมตร40 รวมกันสาดด้านหน้าแล้วนะคะ แล้วก็รวมเหล็กดัดแล้ว 299,000 บาท ไม่รวมฐานล่างนะคะ ราคาเฉพาะตัวบ้านฟรีแอร์1เครื่องนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นมาเดี๋ยวพามาดูด้านหน้านะคะ เหมือนเดิมก็ ฝั่งซ้ายของลูกค้านะคะ จะเป็นทรงจั่ว แล้วก็เป็นกระจกกลม อันนี้เปิดไม่ได้ แต่ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นบานเปิดปิดก็ได้นะคะ ผนังภายนอกภายในเป็นสมาร์ทบอร์ดนะคะ ตรงกลางเราก็ใส่โฟมกันร้อนให้เป็น EPS นะคะ 1 นิ้วเกรดไม่ลามไฟนะคะ แล้วก็ตัวนี้เหลือเก็บงานนะคะ ยังเก็บงานไม่เรียบร้อยดี จะเป็นกันสาด1เมตร40คูณ4นะคะ ตัวบ้าน แล้วฝั่งนี้นะคะโมเดิร์น จะเป็นขนาด3คูณ4นะคะ ตัวนู้น3คูณ4เมตร40นะคะ รวมกันก็7คูณ4เมตร40นะคะ1นอน1โถง1น้ำนะคะ เดี๋ยว พาไปดูรอบๆบ้านน่าจะได้อยู่อันนี้ของลูกค้าเตรียมเอาเข้าบ้านแล้วนะคะ ก็ รอบบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โครงเหล็ก ของเราก็ กัลวาไนซ์ทั้งหลังทุกหลังเลยนะคะ หลังคาเป็นเมทัลชีท 0.35 นะคะ มี PU 1 นิ้ว ผนังและหลังคาเราใส่ฉนวนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเมนที่ปล่อยออกมาจากตัวบ้านนะคะ มีกาวลายนิวตัน ลูกค้าก็มาใส่ต่อกาวแล้วก็จ้ำไฟเข้าบ้านได้เลยป่ะ พาดูรอบบ้านแล้ว มันขาหลังนี้จะสูง 60 เซนนะคะ ประตูเหมือนเดิม UPVC หรืออลูมิเนียมก็ได้นะคะ หลังนี้นะคะ 299,000 บาท พร้อมเหล็กดัดนะคะ มุ้งลวด มาเข้ามาจะเจอห้องโถงนะคะ หลังนี้ลูกค้าเตรียมเอาของเข้าแล้วเนาะ ห้องโถงจะวางเป็น โซฟาหรือโต๊ะทานข้าวได้แล้วก็ห้องน้ำนะคะพี่กิตแพนไปเลย ขนาด1เมตร20คูณ2เมตรนะคะ อุปกรณ์ในห้องน้ำครบครันเลยนะคะ แล้วก็จะมี เคาน์เตอร์ล้างจานเคาน์เตอร์ล้างจานให้1ตัวนะคะ เล็กๆ เหล็กดัดมีทั้งบ้านทั้งหลังเลยนะคะ มาที่ห้องนอนขนาด3คูณ4เมตร40นะคะ ห้องโถงฝ้านะคะ ก็จะตามจั่วนี่เลย เดี๋ยวฝนเปิดให้ใหม่ จะได้สว่างสว่างนะคะ นี่ ก็ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการบ้านน็อกดาวน์ฟังก์ชันครบครัน ถามว่าหลังนี้ตอบโจทย์เลยมีทั้งมุ้งลวด แล้วก็เหล็กดัดนะคะ พร้อมให้เลย 299,000 บาทไม่รวมฐานล่างนะคะ เฉพาะตัวบ้านแล้วก็ส่งฟรี 100 กิโลนะคะ แถมแอร์1เครื่องแล้วก็น้ำอุ่นไม่รวมติดตั้งนะคะ ลูกค้า ท่านไหนสนใจนะคะ เข้าดูงานได้ทั้ง2สาขาเลยที่สุพรรณบุรีแล้วก็ระยองนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ